สวัสดีผู้ที่ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคน แล้วก็สวัสดีชาวชุมชน Luna Classic ทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ในช่วงแรกเราจะมาคุยกันในเรื่องของเหรียญ LUNC กับการอัปเกรดใหม่หลายอย่างเลยนะครับ ที่ได้รับการวางแผนสำหรับ Q4 ของปี 2022 ซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของ LUNC ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ และในช่วงที่2นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของคู่แข่งของ Terra Classic ที่ตอนนี้นะครับได้เผาเหรียญไปแล้วกว่า 53% สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมน็อตกับช่องน็อตศุภพงศ์ในช่วงแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีการเทรดเหรียญคริปโตเคอเรนซีและอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีในปัจจุบันนี้นะครับ ก่อนจะเข้าสู่ข่าวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรา มาเข้าสู่ช่วงข่าวกันเลยนะครับ ก็เป็นข่าวจากต่างประเทศเช่นเคยนะครับผม มีหัวข้อข่าวว่าการมี LUNC ไว้ในพอร์ตคุณนะครับผมอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ผิด นี่คือเหตุผลนะครับ Terra Classic นะครับผมสามารถโบยบินได้นะครับในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับได้นั่งหงอยอยู่หลายเดือนเลยทีเดียวนะครับในช่วง 7 วันที่ผ่านมานะครับ LUNC ก็มีกำไรมากกว่า 3% นะครับแม้ว่าผลการดำเนินการล่าสุดของ LUNC นะครับผมจะให้ความหวังแก่นักลงทุน แต่ก็ยังมีการพัฒนาที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้นกับชุมชนของ Terra อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะมีการพัฒนาในเชิงบวก แต่ตัวชี้วัดแบบ on-chain หลายตัวนะครับก็ไม่ได้สนับสนุนให้ราคาพุ่งขึ้นนะครับและเสนอแนะเป็นอย่างอื่นแทนนะครับผมมาดูกันนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นในเครือข่ายของ LUNC บ้าง LUNC นะครับมีอนาคตที่สดใสนะครับเมื่อเร็วนี้นะครับ Terra Rebel ซึ่งเป็น Twitter สำหรับประกาศเกี่ยวกับ Terra ได้ทวิตว่าพวกเขานะครับได้สร้างแผนงานใหม่สำหรับ Terra Classic ตามแผนงานนะครับการอัปเกรดใหม่หลายอย่างนะครับที่ได้รับการวางแผนสำหรับ Q4 ของปี 2022 นะครับซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของ LUNC ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับตัวอย่างเช่น นักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับวางแผนที่จะระงับการแลกเปลี่ยนในตลาดอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า และการผลักดันการอัปเกรดใหม่ๆในระบบนิเวศได้แก่ Vanilla Cosmos Tendermint และ Cosmos นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในปี 2023 นะครับผู้พัฒนาวางแผนจะทำซ้ำเกี่ยวกับอัลกอริทึม Fungible Token และการควบคุมเงินทุนใหม่นะครับ ความสำเร็จอีกประการหนึ่งนะครับของ LUNC นะครับก็คือการได้รับการสนับสนุนนะครับจาก Binance นะครับกล่าวว่าจะใช้ค่าธรรมเนียม 1.2% นะครับผมสำหรับการฝากทั้งหมดที่ได้รับบนแพลตฟอร์มก่อนที่จะให้เครดิตกับบัญชีของผู้ใช้ เหตุการณ์นี้นะครับได้นำความสุขมาสู่ชุมชนของ LUNC นะครับเพราะว่าพวกเขาแสวงหาการสนับสนุนแบบนี้นะครับมาอย่างยาวนาน อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะมีความสำเร็จดังกล่าว และแผนในอนาคต แต่ตัวชี้วัด on-chain หลายตัวนะครับได้ล้มเหลวในการสนับสนุนของ LUNC และบ่งชี้ว่ามีแนวโน้มขาลงนะครับที่เป็นไปได้อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ในขณะที่ราคาของ LUNC นะครับไปในทิศทางของการ sideway นะครับปริมาณของการซื้อขายเนี่ยก็ได้ลดลงไปอย่างมากนะครับซึ่งเป็นสัญญาณในเชิงลบนะครับผมแม้ว่านักพัฒนานะครับจะประกาศแผนงานใหม่ของบล็อกเชนนะครับผมแต่กิจกรรมการพัฒนาก็ได้ลดลงเช่นกัน สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือปริมาณของโซเชียลของ LUNC นะครับก็ดำเนินไปในทิศทางเดียวกันนะครับผมได้ลดลงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับสัปดาห์ที่แล้ว การพัฒนาทั้งหมดเหล่านี้นะครับบ่งชี้ว่าแทนที่ราคาจะปรับขึ้นนะครับผมนักลงทุนคาดว่าราคาของ LUNC นะครับอาจลดลงได้นะครับ การดูกราฟของ LUNC รายวันนะครับก็จะทำให้เห็นความหวังนะครับเนื่องจากตัวบ่งชี้ในตลาดบางตัวนะครับเผยให้เห็นถึงความเป็นไปได้ที่จะมีการขึ้นในระยะสั้นนะครับตัวอย่างเช่น EMA นะครับชี้ให้เห็นว่า EMA 20 วันนะครับอยู่เหนือ EMA 55 วัน ซึ่งเป็นสัญญาณของขาขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับดัชนี RSI นะครับผมก็อยู่ในตำแหน่งที่เป็นกลางนะครับ และ CMF นะครับก็เช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับการอ่านค่าแบบ MACD นะครับผมได้แสดงให้เห็นสัญญาณของ crossover แบบหมีนะครับซึ่งลดโอกาสในการขึ้นในระยะสั้น สิ่งที่น่าสนใจนะครับผม Bollinger Band นะครับผมแนะนำว่าราคาของ LUNC นะครับกำลังเข้าสู่โซนวิกฤตนะครับและความเป็นไปได้ที่จะทำให้พุ่งขึ้นทะลุแนวต้านมีน้อยมาก Terra Classic นะครับได้เพิ่มขึ้นมากกว่า 8% นะครับใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา แผนภูมิด้านล่างนะครับผมเปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาและความผันผวนของ Terra Classic ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในกราฟซ้ายมือนะครับกับการเคลื่อนไหวของราคาของ Terra Classic ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่อยู่ขวามือ แถบสีเทานะครับก็คือ Bollinger Band นะครับผมซึ่งวัดความผันผวนของความเคลื่อนไหวของราคารายวันและรายสัปดาห์นะครับผมยิ่งแถบนะครับหรือพื้นที่ของสีเทานะครับมีพื้นที่กว้างมากเท่าใดนะครับผมความผันผวนก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น มาสู่ช่วงที่2นะครับผมคู่แข่งของ Terra Classic นะครับตอนนี้ก็ได้เผาเหรียญไปกว่า 53% แล้วครับ Terra Classic นะครับได้พุ่งขึ้น 75% ในไม่กี่ชั่วโมงนะครับหลังจากที่ Binance นะครับประกาศใช้ภาษีการ burn 1.2% เกือบ 1,000 ล้านดอลลาร์นะครับได้เข้าสู่ Terra Classic นะครับมูลค่าราคาตามตลาดนะครับก็ได้เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า และทำให้เหรียญนะครับอยู่ในอันดับที่ 31 ของโทเค็นที่ใหญ่ที่สุดในโลก อุปทานของ LUNC นะครับถูกเผาไปเพียงใดแล้ว ตัวเลขล่าสุดนะครับแสดงให้เห็นว่า 6.9 พันล้านโทเค็นนะครับที่ได้เข้าไปอยู่ในที่อยู่สำหรับการ burn นะครับผม และเพิ่มขึ้น 2.64 พันล้านโทเค็นนะครับเนื่องจากภาษีการเผาไหม้ 1.2% โดยอุปทานของ LUNC ทั้งหมดที่มีอยู่ 6.9 ล้านล้านโทเค็นนะครับผมยังอีกยาวไกลนะครับสำหรับ LUNC ที่จะไปในจุดเดิมนะครับผมที่มีอุปทานโทเค็นอยู่กว่า 350 ล้านโทเค็นแม้ว่าภาษีจะเร่งกระบวนการเผามากขึ้นก็ตาม ภายใน 4 เดือนที่ผ่านมานะครับ อุปทานของ LUNC ถูกทำลายไปเพียงแค่ 0.1% เท่านั้น Everground นะครับได้เผาอุปทานไปกว่า 53% ใน 12 เดือน Everground นะครับเป็นหนึ่งโทเค็นนะครับที่มีการ burn ภาษีในกรณีนี้นะครับก็คือ 2% ของทุกธุรกรรมแต่ Everground นะครับได้เผาเหรียญถึง 53% ของอุปทานทั้งหมดภายใน 12 เดือนนะครับผมแหล่งเงินทุนที่ใหญ่ที่สุดสำหรับการเผาไหม้นะครับก็คือภาษีธุรกรรม 2% แต่ไม่ใช่แค่เพียงคนเดียวนะครับ เมื่อต้นเดือนกันยายนปี 2565 นะครับ Everground นะครับได้เปิดตัวโทเค็น Lucro นะครับได้รับการออกแบบให้โทเค็นนะครับในระบบนิเวศที่มีปริมาณมากและภาษี 1% โดยที่ 0.8% นะครับจะทำการซื้อคืนและเผาไหม้ Everground ในวันแรกของการเปิดตัวนะครับผมก็ได้ระดมเงินกว่า 80,000 ดอลลาร์นะครับสำหรับการเผาไหม้ Everground Everground นะครับอาจมีมูลค่าตลาดนะครับน้อยกว่า LUNC แต่ก็เป็นผู้นำนะครับในด้านการซื้อคืนและการเผาไหม้นะครับ หลายคนนะครับผมคิดว่านี่นะครับเป็นเหตุผลที่คนจำนวนมากนะครับหลั่งไหลเข้ามาใน LUNC นะครับผมแต่ไม่ใช่นะครับคือสิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดนะครับผมก็คืออาจจะเป็นการโฆษณาของ Binance นะครับผมที่ใช้การเก็บภาษีในการเผานะครับซึ่งทำให้นักลงทุนคลั่งไคล้ใน FOMO นะครับ แต่ Everground นะครับมีโอกาสที่จะลดอุปทานอีกครึ่งหนึ่งนะครับในปีหน้า มันจะหมายความว่าราคาเนี่ยอาจจะพุ่งขึ้นเป็น2เท่านะครับเมื่อตลาดกระทิงเนี่ยกลับมาอีกครั้ง Everground นะครับได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าสามารถจ่ายได้ครึ่งหนึ่งนะครับใน 12 เดือนก่อนหน้าภาษีการเผาไหม้เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่คราวนี้นะครับจะทำได้รวดเร็วกว่านะครับเมื่อระบบนิเวศทั้งหมดนี่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง หน้าที่หลักของ Everground นะครับนั้นไม่ใช่แค่การเผาโทเค็นนะครับผมมันเป็นการจ่ายผลตอบแทนเป็น BUSD แบบ Passive นะครับจนถึงปัจจุบันนี้นักลงทุนได้รับผลตอบแทนมากกว่า 38 ล้านดอลลาร์จากภาษี 8% และจากภาษีการเผา 2% ลองนึกภาพดูนะครับว่า LUNC นะครับสามารถเร่งอัตราการเผาไหม้ได้มากกว่า 2,500% หรือไม่ และลองนึกดูนะครับว่าถ้าคุณเนี่ยจะถือเงินไว้เพื่อรออุปทานลดลงเนี่ย คุณทำได้หรือไม่ นั่นนะครับซึ่งเป็นเหตุผลที่ Everground นะครับเป็นคู่แข่งที่สำคัญของ LUNC ในปี 2022 มาถึงช่วงตีเส้นกราฟนะครับผมเราจะทำการคาดคะเนนะครับราคาของ LUNC รายวันนะครับว่าราคาเนี่ยจะมีแนวรับแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้ 100% นะครับผมลองเก็บไปเป็นแนวทางนะครับผมลองพิจารณากันดูนะครับ ราคาของ LUNC นะครับจาก Bitkub Exchange นะครับล่าสุดนะครับมีการซื้อขายอยู่ที่ 0.0118 บาทนะครับ ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 0.0118 บาทนะครับผมและราคาต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 0.0109 บาท จากการใช้เส้น trend line นะครับตีเส้นแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะฮะ เส้นแรกนะครับผมเป็นเส้นแนวต้านนะครับผมสูงสุดนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ เส้นที่2นะครับเป็นเส้นแนวรับนะครับล่าสุด และอีกเส้นหนึ่งนะครับคือเส้นนี้นะครับเป็นเส้นแนวรับต่ำสุดนะครับผมอันนี้คือในมุมมองของผมเองนะครับผม และเส้นนี้นะครับผมเป็นเส้นแนวโน้มนะครับเป็นเส้นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้กราฟเป็นขาขึ้นนะครับตอนนี้นะครับพอปรับเป็น15นาทีนะครับเราจะเห็นได้ว่า กราฟนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะทะลุแนวต้านไปแล้วนะครับผมจะทะลุแนวต้าน 0.0114 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไปหยุดอยู่ที่ 0.0118 นะครับผม จากเส้น trend line นะครับผมบอกได้ว่านะครับ กราฟ LUNC นะครับในช่วงนี้นะครับจะมีการปรับฐานนะครับผมจะมีการปรับฐานขึ้นนะครับ ก็จะปรับฐานนะครับมาอยู่ในแนวนี้นะครับผมอยู่ในช่วงนี้แหละแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าราคาที่เท่าไหร่นะครับ เรามาใช้ indicator RSI นะครับผมในการคาดคะเนราคานะครับ ตอนนี้นะครับ indicator RSI นะครับผมก็ได้บอกว่าช่วงนี้นะครับเป็นขาขึ้นนะครับผมเพราะว่ากราฟส่วนใหญ่นะครับทะลุกรอบขึ้นไปแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับเด้งขึ้นไปอีกแล้วนะครับผมดูช่วงเวลาออกกันดีๆนะครับ ทีนี้เราจะใช้ indicator อีกตัวหนึ่งนะครับคือ indicator MACD นะครับ บ่งบอกว่าช่วงนี้นะครับตอนนี้เป็นช่วงขาขึ้นนะครับคือช่วงนี้นะครับเป็นช่วงขาขึ้นแล้วทีนี้ก็ถูกปรับฐานขึ้นนะครับผม มีโอกาสที่จะปรับฐานขึ้นนะครับ เพราะว่าเส้นตอนนี้เส้น MACD ช่วงนี้นะครับได้ทำตัวโค้งขึ้นไปแล้วนะครับผม สรุปเลยนะครับวันนี้นะครับผม Luna Classic นะครับจะมีการปรับฐานขึ้นนะครับผมแต่ตอนนี้ฐานจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับยังไม่แน่ใจนะครับผมแต่มีการปรับฐานขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับใครที่จะทำการขายนะครับผมก็หาช่องออกดีๆแล้วกันนะครับผม ก่อนจะจากกันไปนะครับก็มาดูราคาของ LUNC นะครับจาก CoinMarketCap กันก่อนนะครับ Terra Classic นะครับราคาซื้อขายวันนี้นะครับอยู่ที่ 0.0117 บาทนะครับโดยมีปริมาณการซื้อขายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ 145 ล้านบาท โดยเพิ่มขึ้นนะครับ 4.07% นะครับใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา อันดับใน Coin Market Cap นะครับ อันดับปัจจุบันอยู่ที่อันดับ 31 โดยมีมูลค่าตลาดรวมนะครับอยู่ที่ 72,262 ล้านบาท และอุปทานหมุนเวียนนะครับผมอยู่ที่ 6.15 ล้านล้านโทเค็น ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับข่าวสารดีๆจากข่าวสารต่างประเทศ Bitkub Exchange แล้วก็กราฟสวยๆนะครับจาก Coin Market Cap ก่อนจะเข้าซื้อขายนะครับ ควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะชักชวน หรือเชิญชวนให้มาลงทุนในเหรียญ LUNC หรือเหรียญ cryptocurrency แต่อย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข่าวสารรายวัน และการแชร์ประสบการณ์เท่านั้น เพื่อประกอบการตัดสินใจ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ